เรียกได้ว่าเป็นบ้านสวนในฝันที่หลายคนต้องอึ้ง เมื่อจุ๋ย วรัทยาและสามีสุดอบอุ่น ดีเจพุฒ พุฒิชัย ได้เปิดมุมสุดชิลให้แฟนๆ ได้ชมผ่านโซเชียล กับบรรยากาศบ้านสวนที่ดูร่มรื่น เงียบสงบ และน่าอยู่สุดๆ ที่สำคัญยังอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ในเขตบางเขน ห่างจากบ้านแค่ 5 นาทีเท่านั้น แทบไม่น่าเชื่อว่าสถานที่แบบนี้ยังมีอยู่จริงในเมืองกรุง บ้านสวนแห่งนี้ไม่เพียงแต่สร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์รักธรรมชาติของทั้งคู่เท่านั้น แต่ยังตั้งใจมอบเป็นของขวัญสำหรับลูกชายสุดหล่อน้องพีเจและลูกสาวน้องเจเพิร์ลเพื่อให้เด็กๆ ได้เติบโตท่ามกลางธรรมชาติ ได้มีพื้นที่ วิ่ง เล่น เรียนรู้ และสร้างความทรงจำที่ดีท่ามกลางต้นไม้ ดอกไม้และอากาศดีๆ ยามเย็น จุ๋ยโพสต์ภาพครอบครัวสุดอบอุ่น พร้อมแคปชั่นสั้นๆ แต่ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆว่า ลุยบ้านสวนนนนท์ตกเย็นลมพัดเย็นอากาศดี ชอบมีคนถามว่า สวนอยู่ที่ไหน อยู่เขตบางเขนกทม ห่างจากบ้านที่อยู่ 5 นาทีค่ะ งานนี้ไม่ต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัด เพราะแค่ขับรถจากบ้านไม่กี่นาทีก็ได้สัมผัสธรรมชาติแล้ว โมเมนต์นี้ยิ่งทำให้แฟนๆ รักครอบครัวพุฒจุ๋ยมากขึ้นไปอีก เพราะเห็นได้ชัดว่าทั้งสองไม่ได้มองแค่เรื่องความหรูหรา แต่ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของลูกๆ และการใช้เวลาอยู่ร่วมกันในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นจริง ๆ